ตามไปด้วยเหรอ ฮะ ของอีกคนนึง เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็อยู่เทิร์นกลับมาไง เอ้ยอะไร เอาแนวนอนแนวนอนแนวนอน <laughs> นี่อะไรเนี่ย สามรอบเหมือนเดิมเปล่า ลายเสือนี่ไม่ใช่กูนะ น้องมาอยู่ จะมาอีกเหรอ อีกรอบอีกเหรอ มันบอกไหมว่ากี่รอบอ่ะ เอากี่รอบ เป็นไรเนี่ย พอแล้ว หันหน้ามาทางนี้ด้วยดิ
ตามเนียมครับขอเชิญทุกคนร่วมกันถ่ายรูปหมู่ครับ ถ่ายทุกคนนะครับเชิญมาหน้าแบบจบนะครับไม่ใช่หน้าโลอัพนะครับ
ตั้งโลอัพก่อนเลย เอาตั้งฝั่งนี้เหรอ มันกว้างเกิน ค้างคาอยู่เหรอ เอาแค่นี้เหรอไม่จบเพลงด้วย ไม่จบเพลงด้วย ไป เอาให้จบ ไปจบ
พอแล้ว
ไปดิ
นู่น
โอ้ยเอาอีกรอบทำไม
เวลามีไม่มากนะเร็ว
ฮะ
ให้มันเป่าชิดไทย ปิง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 
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยว
โห โลอัพโลอัพเยอะมากครับ
มันเยอะเกิน กว้างเกิน
จับทางโลอัพนะครับ อ่ะขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยกล้องขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยเพราะว่าถ่ายทั้งหมดจริง
ไม่หมด ถ่ายได้เหรอครบเหรอ
ได้ผมถ่ายได้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนตรงกลางวะเนี่ย
กลางก็ตรงนี้
นี่คุยที่อะไรในสแควร์กันเยอะแยะ
โลอัพเยอะจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดนะขอขอขยับมาฝั่งนี้หมดนะ ขอตั้งต้มหน่อยครับผม ต้นแปลว่าอะไรครับ พอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวจับให้
ไอ้ใต้นะครับไอ้ใต้ยกมือ
แป๊บนึงแป๊บนึงลองดูก่อน
ต้องให้คนยืนเนี่ยเออเออนี่ครับ อ่ะผมนับให้หนึ่ง สอง สาม
ถ่าย
แต่แล้วแต่ ระยะนั้นไม่ค่อยเห็นหรอกเฮ้ยคุยโอ
CGM สี่สิบแปดด้วย
หนึ่ง สอง สาม
CGM forty-eight ด้วยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนโหมดก่อนเฮ้ย ไอ้ที่สั่งมาพอเลยชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บประมดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวถ้าปรับระยะนิดนึง
เดี๋ยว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 โอ้
เดี๋ยว
เฮ้ยฟังไปไหนเวน เออฟังอ่ะ เอาโอเคโอเค
พอแล้ว บ้านไหนอ่ะ
ลูกเกดครับลูกเกดถ่ายรูปบ้านเกด
โอ้โห
ถ่ายรูปรวมบ้านปิงให้หน่อยจ้า
จะไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ เอาไหนกัน จะแยกกันทำไม
ไปบ้าบ้าแพงจริงนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
ของเราถ่ายเมื่อวานแล้วเนี่ย
ถ่ายว่าแล้วถ่ายว่าแล้ว
ผมไปต้มต้มกันทีเดียวมากระจายกระจาย
อันนี้มันรวม
อันนี้มัน all star นี่หว่า
มันก็เหมือนเมื่อกี้ป่ะถ้ามีหลายด้อมอ่ะ
อ๋อมีแผ่นเค้กแผ่นเค้กสิงใจด้วยเหรอ สามารถเหรอ อ่ะได้
บอกไหมบอกได้ไหม
หนึ่ง สองสาม หนึ่งหนึ่งสองสามโอเคครับ
ลุก
ใจเย็นนะใจเย็น ไปทุกบ้านเราไปทุกบ้าน
บ้านเหมยก่อนเลยมัน
อะไร
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนั้นออกไปก่อนลงเอาปะ พี่ขอโทษน้องเลย ไปเอาออกไปก่อนนะแต่ลืมง่ายไป
อ่ะโอเค อ่ะบ้านมาบ้านเลยอ่ะดูครับผมตอนนี้นับหนึ่งสองสาม อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม วิดีโอหนึ่งสองสาม
พี่มาปัญหาวะ อะไรวะ มาแล้วเนี่ย
ไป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 เข้าไปหมดเข้าไปหมดไปไปไปคนที่เดิมย้ายเข้า คนอยู่ที่เดิมย้ายเข้าเอา
เอาเหมือนเมื่อวานอีกแล้ว
เอาแล้ว
ฮะ
ที่เก่าย้ายกระโดดอัพบอ
เดี๋ยวขอบีบก่อน เดี๋ยวเบรกเบรกเดี๋ยวตะโกนว่าสามสี่ให้ตะโกนว่าเชียงใหม่ไว้ดังๆโอเคนะครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเป็นเสร็จเดี๋ยวเราต่อคันนี้ต่อนะ
คิวยาวเด้อแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวเรามันปั๊มลงกันเรามันปั๊มลงกันเฮ้ย
ไม่รอแล้ว
เร็ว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  ไอ้เหี้ยด้อมด้อมนี้ล่าฉลามมันสัตว์
อ่ะพร้อมหนึ่ง สองสาม
เฮ้ยฉลามคีบขาด เฮ้ยมันลมมันยังไม่เต็มมาให้โอกาส
หนึ่ง สองสาม วิดีโอสามสี่แล้วก็เชียงใหม่ไว้นะ
ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ไม่หมดอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สามสี่
นี่ทำไม
มากันดีมากันดีแล้ว
มิ้วมิ้วก่อนตายหมดเลย ทำไมคนซ้ำๆอ่ะ
แล้วไอ้ที่เล่นเมื่อกี้ไม่รอฉลามโตเลย
อ้าว
เร็วๆเด้อเวลาน้อยใช้สอยประหยัดสูง
หน่อย
นั่นแหละ
ดูดันไม่เก่งใจ
โย โย เดี๋ยวอ่ะตั้งแต่ฟังผู้ชายเอาใจครับหนึ่ง
คนได้ไหมวะผมว่ามันเท่ดีเหมือนกันนะน้องหันหลังมอง
เออ
เอาออกทำไม
เพื่อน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  เฮ้ยฉลามเพื่อนไปเลย หนึ่งสองสาม สองสามวิดีโอครับหนึ่ง สองสาม
ทำไมไม่ย้ายแต่โลอัพ
ไปต่อแถวเลย บ้านไหน บ้านไหน
ลูกเกด
บ้านไหน
ลูกเกด
ก่อนไอ้เหี้ยลูกเกด
ลูกเกดลูกเกด
ลูกเกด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 คิงเอาบ้านไหน กระจายก็ แบบเร็ว
ไปก่อนไปก่อนเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวไฟจะปิดแล้ว
ไปโวย
โอ้ยเอ้ย
ไปโวย
มึงรออะไรดิ
มันก็อยู่ทุกบ้านเลยเฮีย
อ่ะกล้องครับอยู่ตรงนี้ครับนับครับ
เดี๋ยวกล้องกูสิ
มึงถ่ายไว้เร็ว นับนะครับหนึ่งสองสามเป็นแอคครับหนึ่งสองสามโอเค
เดี๋ยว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 
เอาเอา
พี่อุ้ม เดี๋ยวฉลามฉลามพี่อุ้มกูยังไม่ได้ถ่ายเลย ไอ้เหี้ยกล้องบ้านยังไม่ได้ถ่ายเลยชิบหาย โลอัพขยับมาฝั่งฝั่งน้องหน่อย คน
โอ้โห
เดี๋ยวขอเฉลี่ยคนมาไว้ฝั่งนี้หน่อย ฉลามถูกต้องต้องฉลาม
ย้ายฝั่งหน่อยครับ
มึงก็คอนเทนต์ตลอดเลย
เราต้องให้เราต้องให้พื้นที่ต้องโห อ่ะนับหนึ่ง
มาคอนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งนี้หมดเลย
เยอะเกิน
อ่ะนับหนึ่ง สอง
เฮ้ยฉลามแห้งแล้ว
นับนะครับหนึ่งสองสาม
กลับมาควายเรียบแล้วเร็ว
อ่ะรวมหนึ่ง หนึ่ง สองสาม โอเคปิดแล้วนะ เฮ้ยปิดแล้วปิดลบแล้ว
ไปเร็วเร็วเร็ว อย่าเพิ่งไป คนอยู่ก่อน ไอ้ป้ายนั่น ปิดไฟก่อน ปิดก่อน เออ
นะครับหนึ่งสองสามปิดแอคครับหนึ่งสองสามน่ารักที่สุดครับ
มันเปลี่ยนทันเหรอวะ เอาทีละคน
ชิบหาย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวปิดไฟ เดี๋ยวปิดไฟมึง
เรียบร้อย
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้พี่หวายเดี๋ยวโดน
ออกอากาศไม่ได้
หนึ่ง สองสาม
เอาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา ถ่ายคลิปยาวอยู่ตัดไม่ได้ ถ่ายคลิปยาวอยู่ตัดไม่ได้
พวกคุณจ้างกันเท่าไหร่ครับ
พี่โยเดี๋ยวของพี่โยไปที่ของพี่โยใช่ไหมอยู่ที่เดิมนะครับรวมแล้วพี่ยูเป็นคนคัดใช่ไหมคัดเสร็จพี่โยรวมใส่ใส่กล่องให้ผมไปดีแล้วก็เดี๋ยวค่อยเราค่อยไปให้ นี่กันให้คุณแจกกันเพราะว่าเออฝากให้น้องนานา
ให้วันนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่หลัง
อ๋อเดี๋ยวเราติดตาม เร็วเร็วเร็ว เอ้ยหรือหมายใจครับ
ให้พี่ครับ
อะไรวะ เออ
มีโย เดี๋ยวเขามีหลักการกันอยู่นะ
สถานีต่อไปนะ
โอเคเดี๋ยวพูดนะขอกล้องก่อนถ่ายรูปก่อน ขอนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามวิดีโอนะครับผมจะพูดคำว่าสถานีต่อไปทุกคนพูดคำว่านา พร้อมนะครับ กล้องสามสองหนึ่งสถานีต่อไป
ครบยัง
ไอ้พวกแก๊งบ้านโมแต่งตัวหน้ากันไง โมก็รู้กันเล่นมา
ครับ คอนเทนต์คอนเทนต์ กลับ กลับดิ แล้วเหลือแต่คันนิ้งไว้เหรอ